สองพันห้าร้อยสี่สิบ เอ่อ สองพันห้าร้อยหกสิบ ยังมีส่วนทำให้เกิดการกลบเกลื่อนความขัดแย้งระหว่างอำนาจของประชาชนส่วนใหญ่ที่ถูกปิดกั้นละเมิดโดยชนชั้นนำส่วนน้อย เกิดการอำพรางกลบเกลื่อนอำนาจเผด็จการไว้ใต้หน้ากากการเลือกตั้งและรัฐสภา ดังนั้น ดังนั้น หากใครก็ตามที่ไม่เห็นว่าโจทย์การเมืองไทยปัจจุบันคือโจทย์ของการปฏิรูปการเมือง แล้วยืนยันหัวชนฝาว่าโจทย์การเมืองไทยขณะนี้เป็นแต่เพียงโจทย์ของการแก้ปัญหาปากท้องแล้วแล้วก็แสดงว่าเขาไม่เข้าใจ หรือจงใจที่จะละเลยเงื่อนไขสำคัญที่จะทำให้ประชาธิปไตยเป็นประชาธิปไตยที่กินได้ ประเด็นก็คือ คุณไม่มีทางไปมีประชาธิปไตยที่กินได้ ถ้าคุณไม่แตะต้องการปฏิรูปโครงสร้างทางการเมือง รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ปูพื้นการปฏิรูปทางการเมืองไว้หมดแล้ว เราจึงได้ประชาธิปไตยที่กินได้นะผมสงสัยว่าคุณจะเอาประชาธิปไตยที่กินได้ สนใจแต่ปัญหาปากท้องโดยไม่สนใจโครงสร้างการเมือง มันจะเป็นไปได้เหรอ หัวข้อถัดไปพลังขับเคลื่อนสู่รัฐธรรมนูญใหม่ ภายใต้เงื่อนไขปัจจุบันได้เกิดเหตุปัจจัยใหม่ๆหลายประการที่สั่งสมมาจากอดีตและที่ก่อกำเนิดขึ้นมาใหม่นะและผมคิดว่าพลังเหล่านี้เป็นพลังสำคัญที่ชวนให้เกิดความหวังได้ว่านะครับจะมีส่วนในการที่จะก่อให้เกิดรัฐธรรมนูญใหม่ที่สามารถจะเปลี่ยนแปลงประเทศไทยอย่างแท้จริงได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ พลังที่ผมคิดว่าเป็นพลังที่ก่อตัวขึ้นใหม่เนี่ยนะครับ มีมิติที่น่าสนใจหลายๆด้านด้วยกันนะครับนี่ผมพูดถึงพลังของขบวนการเยาวชนนะครับ ที่ก่อตัวขึ้นมาในทศวรรษ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ โดยเฉพาะยิ่งนะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ หลายมิตินั้นที่ว่านั้นเป็นไงบ้างนะครับ ในด้านหนึ่ง คนรุ่นใหม่ในพศนี้ก็คือมรดกทางอุดมการณ์ของคนรุ่นใหม่ในอดีต เรามีคนรุ่นใหม่อดีตในอดีตตั้งแต่ สองพันห้าร้อย สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ คณะราษฎรคือคนรุ่นใหม่ในยุคนั้นนะครับ เขาเป็นเด็กหนุ่มทั้งนั้นนะครับ เขาเหล่านั้นอายุ ยี่สิบ กว่า สามสิบ นะครับ นะผมเนี่ยแก่เกินไปแล้วที่จะเกิดการที่จะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงใดๆนะครับ ยังไม่นับว่าคนที่แก่กว่านี้ที่ยังจะอยากจะครองอำนาจอยู่นะครับ คนรุ่นใหม่ในพศนี้ก็คือมรดกทางอุดมการณ์ของคนรุ่นใหม่ในอดีตนะครับ ด้านที่สองนะครับเราเห็นการแพร่กระจายของกระบวนการประชาชนที่ครอบคลุมไปทุกหย่อมหญ้า คล้ายๆกับในยุคของกระบวนการ สหพันธ์ชาวนาชาวไร่ นะครับ กระบวนการสหพันธ์ชาวนาชาวไร่ที่เกิดในทุกหย่อมหญ้าแต่ที่น่าสนใจคือขบวนการเยาวชนในยุคนี้นะครับ เกิดกับ คนคนกลุ่มที่อายุน้อยนะครับและ พื้นที่ทางการเมืองไม่ได้กระจุกอยู่ในกรุงเทพเท่านั้น นะครับพื้นที่ทางการเมืองไม่ได้กระจุกอยู่ในกรุงเทพเท่านั้นนี่จึงเป็นพลังที่ สำคัญนะครับแล้วก็ผมคิดว่าเป็นพลังของความหวังในการที่จะทำรัฐธรรมนูญใหม่นะครับ ในด้านที่สามก็คือนะครับในการเคลื่อนไหวครั้งนี้เนี่ยนะครับประชาชนได้สรุปบทเรียนและเลือกแล้วว่าวิถีทางของการต่อสู้ทางการเมืองของประชาชนในปัจจุบันนั้น ต้องวางอยู่บนการเมืองของการเลือกตั้ง ในระบบรัฐสภา หรืออาศัยการเรียกร้องเดินขบวนเป็นหลัก นะครับ นี่อันที่จะสร้าง การยอมรับทางความคิดและอุดมการณ์เพราะฉะนั้นการเมืองของคน ทศวรรษ สองพันห้าร้อยหกสิบ ผมไม่อยากจะพูดถึงว่าเป็นเฉพาะของแต่เยาวชนนะเป็นของพวกเราทุกคนในทศวรรษ สองพันห้าร้อยหกสิบ คือการเมือง ของ การเรียกร้องโดยสันติ นะครับแล้วก็ไร้ความรุนแรง นะครับเพราะว่าเราอาศัย เราเชื่อมั่นในระบบรัฐสภาเราเชื่อมั่นในการเลือกตั้ง เราเชื่อมั่นใน การ เดินขบวนเพื่อจะแสดงออกทางการเมืองนะครับซึ่งเป็นสิทธิที่รัฐธรรมนูญรับรองนะครับ ในด้านที่สี่นะครับที่เป็นพลังใหม่ที่น่าสนใจก็คือ การที่การเคลื่อนไหวของประชาชนรุ่นปัจจุบันสัมพันธ์กับเงื่อนไขร่วมสมัยใหม่ๆที่ทำให้การเมืองไม่ใช่เป็นแค่เรื่องของ ปากท้องและการกระจายอำนาจในการบริหารแล้วก็กำหนดนโยบายเท่านั้นนะครับแต่นะครับ ยังรวบยังรวมไปถึงนะฮะการเมืองของเอ่อ การเมืองของ ความหลากหลายทางวัฒนธรรมนะครับการเมืองของอัตลักษณ์ทางเพศนะและประเด็นอื่นๆนะครับที่ ใหม่ๆเพิ่มขึ้นมานะครับ โดยสรุปนะครับ สิ่งที่ผมเล่าขึ้นมาเล่าให้ฟังเนี่ยก็คือผมยังบอกว่า หลัง สิบสี่ ตุลานะครับเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอย่างมากมายนะครับ แม้ว่า เราอยู่ในเรายังคงอยู่ในวัฏจักรของการ ร่างและฉีกร่างและฉีกรัฐธรรมนูญอยู่ตลอดเวลาแต่ไอ้ควันเกลียวของความขัดแย้งอันนี้มันได้ ผลิดอกออกผลนะครับให้เกิดการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะครับ สุดท้ายก็คือนะครับผมอยากจะย้ำประเด็นนี้นะก็คือว่า รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้วางโครงสร้างอำนาจที่ฝังเผด็จการครึ่งท่อนเอาไว้ในตัว จึงไม่สอดคล้องกับความต้องการของประชาชน และไม่สนองตอบต่อประโยชน์ของประชาชนได้ นะครับ เพราะฉะนั้นโจทย์หลักของการเมืองในปัจจุบันในขณะนี้นะหรือโจทย์สำคัญของการทำรัฐธรรมนูญใหม่ก็คือ ไม่เพียงจะต้องตอบโจทย์ปากท้องของประชาชนได้นะครับ แต่ว่ารัฐธรรมนูญที่จะแก้ปัญหาปากท้องของประชาชนได้ จะต้องเป็นรัฐธรรมนูญที่วางโครงสร้างอำนาจ ให้เอื้อกับการใช้อำนาจของตัวแทนของประชาชนได้ การตอบโจทย์ประชาเอ่อการตอบโจทย์ปากท้องของประชาชน เป็นผลสืบเนื่องมาจากการวางโครงสร้างอำนาจให้กับประชาชนให้เป็นเจ้าของอำนาจของประเทศอย่างแท้จริงนะครับ ถ้าคุณไม่แก้โครงสร้างก่อน หรือถ้าคุณไม่ทำการแก้ไขโครงสร้างนะอำนาจไปพร้อมๆกับการแก้ไขปัญหาปากท้อง อย่าหวังเลยครับว่าเราจะมีประเทศไทยที่เปลี่ยนแปลงไปข้างหน้าได้ขอบคุณครับ